ก้อย <laughs> 50 บาทนี่แหละพี่น้อง ร้านแม่เพิ่นนี่แหละ ก้อยแซ่บๆ ฝีมือแม่เพิ่น ก้อยแล้วก็ต้ม ต้มอิหยังก่อนนะ ต้มปกเพี้ยไหม มาพี่น้องมา กินง่ายๆ เดี๋ยวมื้อนี้อยู่บ้าน ฮ้อนแหม โอ้ ฮ้อนเอาแบบนี้ก็บ่อยากไปไสแล้วเนาะ เฮือนติดถนนนะ อาจจะเสียงดังแน่พี่น้อง ติดถนน ติดโรงเรียน ถ้าเปิดเทอมนี่บอกเลยว่าเด็กน้อยนี่ เจ้า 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 เนี่ย อะไรหยอกกันอยู่แถว คือเห็นสมัยโตเป็นเด็กน้อยหรอกวะ บอกไว้แล้วผมก็จำความได้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยพี่น้อง เชื่อบ่ <laughs> จำความได้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ผมเลย ผมใหญ่อยู่นี่ ผมก็เรียนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ชีวิตชนบทเนาะ ได้หลาย <laughs> ถ้าว่าพื้นหนานี่นะ สมัยอันผมเป็นเด็กน้อยนะ ไปหาล่ากินกระป๋อม <laughs> ไปหาคล้องน้ำต้นม่วงแล้วสมัยนั้นโอ้ม่วน ปิ้งแห้งๆมาฟักใส่ม่วงโอ้แซ่บ เรื่องถามผมพี่จ้าบ่เฮ็ดก้อยกระป๋อมเที่ยนะครับ มันเฮ็ดให้พี่น้องมึงบ่ได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวรอผมข้ามไป ฟังสปป.ลาวอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวจะจัดให้เลยเมนูเนี่ย กระป๋อมไปกินอยู่พุ่น เพราะผมแพลนไปนั่นอยู่นะผมจะไปเที่ยวอยู่นะ ถ้ามึงเดือนหน้าเดือนในล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ข้าวตองนะบ่แม่นผักกาดน้ำนะพี่น้อง บางคนคิดว่าเป็นวอเตอร์เกตนะบ่แม่น ข้าวตอง แก <laughs> กินข้าวง่ายแล้วก็พูดอะไรที่ออกไปทุ่งนาแล้วบัดนี้ <laughs> เจ้ามาจกสะสามมือแล้วพี่น้อง แล้วมือนี้ก็น่าจะแล้วแล้วมั้ง อย่าเก็บรายละเอียดหน่อยนึง อ่อนอยู่มาก ก็พื้นเรื่องลาบเรื่องก้อย ผมนี่มักกินนะ แซ่บไม่เป็นดอก โอ้ เขาเจ้าขายถุง50 บาท ต้มกับ50แต่ว่ามันหลายอยู่นะครับก็เลยตักมาแค่นี้ บ่ต้องอหย่างมากมายดอกแป๊บเดียวเกิดไข่นะ สำหรับต้มเนื้อ ต้มงัวเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะของมันอยู่แล้วพี่น้องนะ บ่ต้องอหย่างมากมายดอก เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผม พี่จ่า ที่เรียบร้อยแล้ว จังใดพี่จ่าต้องขอบคุณครับผมนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่ติดตามกันที่เก่า ที่สนับสนุนกัน ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องอหย่างมากมายดอก พบพ้อกันมื้อหน้า พี่จ่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังแซ่บๆแบบนี้ก็นะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวจากลาพี่น้องนี้ครับผม สวัสดีครับ